นี่ครับน้องทีนี้น้องๆเขาอยากกินแอปปลานะคะนั่นคือแอปปลาดุกแล้วก็ใส่ใบผักแป้นนะครับ มันก็จัดให้นะครับทีนี้ให้เขา
สวัสดีครับ
สวัสดี
กิน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เจ้าไหนได้สลัดนะนี่ก็ หมกปลา หอมๆเลยครับ เอาข้าวอะไรหมัดข้าว อะไร ใช่ใช่ นะครับ
สุด
สมมติเลย เห็นบอกครับพี่น้อง แต่ว่ามันนะเขาเรียกว่าอะไรอะพี่น้องมันใส่ถั่วเน่าไม่ได้ใส่ปลาแหลกนะครับกินด้วยกันเลยอ่ะกินเลย
ใช่ครับ
ถ้ามันจืดก็เอาในรสนิดนึง แล้วอ่อยๆเมี้ยวกันอีกนึง
นี่นะผมดีว่า
นั่นแหละ
กำลังเลี้ยงมาที่นี่ก็
แล้วไม่ได้ลูกสาวมาถ่ายคลิปมันน่ะ เมียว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 
เจ้าเราถือกาวอ่ะ เราถือกา
จางเนาะ
จ้างอ่ะ จ้างอ่ะ
ยามาม่าที่เงิน
กาว
ไอ้เกว่า ปลาได้กับมาพักหมีค่ะเอาเขามาปลาขาพักสิงไงค่ะ
กินเยอะๆกินเยอะ
มาเอาบางปลาบางเรื่องหวานลูก เนี่ยมันจะปั๊มเอง ปั๊ม
หัวกึ่งจัง
หืม
เขาว่ากึ่งจัง
จังอีก
ใช่ไหม
หดปนไหนกันนะ
เอาเข้ากันนั่น
เขาอ่ะ เราก็กิน
กินเอาละ เยอะน่ากินด้วย
เขาว่าเขาจริงก็ตีเขาว่าเดี๋ยวว่า
เขาช่วยเขาดินไว้ที่เฮือนก่อนมาตั้งแต่กิน ผมอยากกินบ้าง
กินอ่ะ เจ้าไหนเครื่องกันน่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หางมันนะ
เอาจะมาแน่เนี่ย มาเนี่ยกับยับสุรา
หางมาว่าทางไหนอ่ะ
มาผสมเขา
มากินข้าว
ปลาแอป
ปลาแอปอะ อย่างนู้นกับลามันน่ะ
ตะก้อนอ่ะ
นั่นกล้องเลยนั้น
มันนำแล้วก็แล้ว
ของเรา เนี่ยเขาต้องมาเหรอ นี่ข้าว
เอาออกให้เขา
ก็ ก็เลยเป็นก้าวแล้วเนี่ย
แกงหือมาก็ได้
ใครเด็กเนาะหรือไม่เสื้อทางไหน
ไปเสือไม่ออกนะ
โอ้ยมา สับต่อสับต่อ คนหัวตกอ่ะ ถ้าจะกลับนั่งกินคลิปที่ไหนได้ก็เมื่อจ่าเมื่อนะ นี่มันเอาละ เอาให้กินจับเขา
อ๋อ ชุ่มนั่นแหละ
ปากเออ
ตอนนี้กิน ไก่เหรอ ตาน่ะ
มือว่าให้ปล่อยหอยหวานเลย ปล่อยหอยชื่อมี่ ไข่กั้งไว้นะก็
เอาไปให้ไปแล้ว
น่าดอกยาก็ไปหลงในปากมันได้ น่าดอกยาได้
กูก็ได้ว่าปากแล้วก็ได้อยู่เนาะ
ตอนนี้หาเห็นกันนะ
อามาเดี๋ยวก็กูมันหาเหียง
ปีนี้เหรอเนาะ
หาเหียงยังหวานจัวหาเหียงเหรอ
หาอย่างแขน
อืม
นี่เหรอ
อืม
แล้วก็หาทำมีก็เหรอ
เห็นแขนไหนหนึ่งเห็นแขนมีอยู่หรอ
สิบไปมี
ปากมันมีเหรอแต่แหละมีเหรอ
หนึ่งหนึ่งปากไอ้มาป้อนทุกวัน
มันกล้านะ
น่าสงสารป้ามันแบบนั้นนะ
อืม
มันกลายเป็นพวงของบ้าพวกนะ
บ้าเดี๋ยวไหนกินง่ายปลา ฉันเล่นเท่านั้นน่ะ
อันนี้มันแค่กินง่ายอ่ะ
อืมกินกลางอะไรก็แบบ
อันนี้มันกลางเหรอ
นี่ ปลากลางใหญ่เลย
อันนั้นก็กลางน้ำหนาว
เชียวเลย ด้วยใจอยู่เลยแบบ
เฮ้ยใส่
ว่าแต่ละน่ะกันแล้วน่ะ เอาเลยคุย
ฮะ ป้าพี่หมอเอาหือเก้าไว้นะ
แต่ละไป แล้วไปหรอ จะไม่ยาว เนี่ย เนี่ย
อืม
อ๋อถือตังค์เสร็จ
ตรงนั้นมีห้องมากินน้ำ
กินเด้อ
น้องใบแล้วนะกับเสียง
เรื่องนั้นผมก็ไทยหาย16 นาที
เขาแถว
ตำเนียนไก่นั่นว่า
ให้ใครกินแต่เป็นเราจะกินไก่ก็17 นาทีอย่างเงี้ย
เปิดไปเปิดกระลานห้องมาวะ
ปืนเด้อ มันได้
มันชื่ออะไร
มือไหนได้ เพราะมันปืนก็นั่งเพดาชื่อล้างผังมัน
ลองเลยไก่
เออชื่อให้เหมือนกันเหรอ
เฮ้ยผังปังมันเหมือนกันเนี่ย
ให้เหมือนกันให้มันก็ซื้อปันหน่อยนะ
หนูก็เลยไก่เนี่ย
ว่ามันเลยกล่าวเมื่อก็ชื่อก็มาหนังปอก
อ้าวนี่ค่ะกับจ้องกันได้กัน
ตั้งกา
อารมณ์สูงที่สองแล้วมือ
อ่ะเห็นว่าขับป้อยขนาด
มอง
มองเลยมองเหมือนอะไร
แล้วนั่นมา
มา
น้ำพนำกะ ก็ว่าสังซื้อบแรงเมื่อวานนะ กัดด้วยมาได้กัน ไอ้เรื่องหนึ่งหัวพวกมัน
สั่งไอ้ปากซื้อมาไว้เมื่อไหร่ลุงเลยกาวะน่ะ ไม่ชื่อเจ้าหงา
ติ่งเลียงหอเงาที่หอหนึ่งเลียงหอ
ยี่ห้อ
ที่หอหนึ่งเลียงหอมา
เออสอง100,000นั่นเอง
ใส่แล้วเนี่ย
100,000นั่นถังแรงนั่นเอง
ฉัน
200,000
ฉัน20,000แน่
นั่งอยู่ก็แค่20,000นั่งเสียถังแรงไอ้คนลิ้ม130,000นั่งอยู่ดี
มันมานั่งหนุ่ม
นั่งอยู่ มาไปแฮมพักเพื่อนนั่งอยู่
มันหนึ่งพงนั่งพิษเองน่ะ
อ่า จะมาไม่ถามว่าเพียงไม่เสียจ้า
สวัสดีค่ะไล่ไปหน่อยค่ะเกรดตังช่วยเพื่อนได้ต่างแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
จำกดอ่ะ